ก็จะแนะนำวิธีการเติมเงินผ่าน AirPay เนาะเพราะว่าหลายครั้งอะค่ะ เราอะจะอยาก จ่ายค่าส่งแบบฟรีชิปปิ้งใช่ไหมคะ แล้วส่วนใหญ่เขาจะให้เก็บโค้ดแบบ ส่งฟรีโดยการจ่ายด้วย AirPay แต่ทีเนี้ย หลายคนอะก็ พยายามที่จะเติม AirPay ผ่านระบบในนี้เลยนะคะ ซึ่ง มันมันเติมในนี้มัน อาจจะต้องไปผูกบัญชีอะไรมากมาย วันนี้ปุ้ยเลยแนะนำวิธีการเติมเงินเข้า AirPay โดยที่ไม่ต้อง ผูกกับบัญชี ธนาคารของเราให้ยุ่งยากนะคะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวปุ้ยแนะนำให้ดูเนาะเพื่อที่อะไรเพื่อที่เติมเงินใน AirPay เราจะได้ใช้โค้ดสำหรับ จ่ายค่าจัดส่งฟรีได้เนาะวิธีการเก็บโค้ดปุ้ยก็แนะนำไปแล้วนะคะอ่าง่ายๆก็คือเราก็โหลด แอป AirPay มาปกตินะคะ นี่เนาะ อันนี้ก็อยากจะอัปเดตนะคะอ่ะแล้วก็ อันนี้ปุ้ยเติมไปแล้วนะคะ วิธีการง่ายๆเลยก็คือเข้ามาที่ AirPay แล้วก็เข้าไปที่คำว่า wallet นะคะคำว่า wallet และเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราก็กดที่คำว่าเติมเงินนะคะ แล้วมาเลือกที่ i iBanking เนี่ยเห็นไหมคะพอ iBanking ปุ๊บเราก็สามารถที่จะเลือกธนาคารได้เลยว่าเราจะเลือกธนาคารไหนยังไงนะคะ ประมาณนั้นเนาะจากกสิกรแล้วกันง่ายดีนะเพราะว่ากสิกรเนี่ยไม่ไม่ไม่ต้องเข้ารหัสอะไรเยอะแยะมากมายนะคะเอาปุ้ยกดหนึ่งร้อยนะคะ แล้วมันก็จะให้เราเนี่ยกดต่อไปได้เลยง่ายมากนะคะ แล้วมันก็จะมาเข้าที่แอปได้เลยอะค่ะ แล้วแล้วก็ให้เราเติมเลยอัตโนมัติคือกสิกรง่ายมาก แต่ถ้าเป็นแอปอื่นเนี่ยก็จะยากนะคะ พอเรากดต่อไปปุ๊บ มันก็จะเติมเงินให้เราทันทีนะคะ อ่ะ นี่เป็นต้นนะคะ นี่นะคะ เราก็สามารถกดยืนยันได้นะคะ ใส่รหัสได้เรียบร้อยนะคะ ประมาณนั้นเนาะ อันนี้ก็ อ่า ขอยุติคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะกดเข้ารหัสแล้วมันจะเป็นเรื่องเนาะอ่ะโอเค ตามนี้นะคะ พอเราพอเราเติมได้เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะมีเงิน มันก็จะเงินเงินมันก็จะเข้ามาแบบนี้แหละ หรือว่าถ้าเราอยากจะถอนเงิน เราก็สามารถที่จะถอนได้นะคะ โดยการกดถอนแบบนี้นะคะ นะคะ แล้วก็ เราก็ ไประบุก็ได้ว่าธนาคารไหนที่เราอยากจะถอนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อันนี้เป็นคลิปแนะนำวิธีการเติมเงินง่ายๆ ใน AirPay เพื่อที่เราจะได้ จ่ายใน Shopee แล้วได้ส่วนลดค่าจัดส่งนะคะ ก็จะประหยัดงบประมาณไปได้เยอะมาก เราก็จะมีกำไรในส่วนนี้นะคะไงแล้วก็ต้อง อ่า อยากเอามาแนะนำประมาณนี้เพราะว่าปุ้ยก็ทำอยู่นะคะ ยังไงแล้วก็ลองเอาทริคนี้ไปใช้ดูเนาะค่ะ เท่านี้นะคะ